มีผู้บริหารของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็คือรองกรรมการผู้จัดการซึ่งดูแลสายทางด้านของธุรกิจ SME อยู่คุณพัชระสมลาภาบอกนะครับว่ามีลูกค้าหลายรายครับที่เป็น SME ติดต่อเข้ามาทางแบงค์เพื่อที่จะขอลดอัตราดอกเบี้ยลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักทีเดียวครับจากเรื่องของปัญหาค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นมาเป็น300 บาท แต่ว่าทางแบงค์เนี่ยบอกนะครับว่าไม่สามารถลดให้ได้จริงๆครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยต้องคิดตามความเสี่ยงของลูกค้าแต่ละรายแต่มีการเสนอทางออกอื่นให้แทนครับไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้หรือว่าการยืดระยะเวลาการผ่อนชำระรวมไปถึงหนี้ด้วยครับแคมเปญใหม่ล่าสุดจากทางธนาคารกสิกรไทย สินเชื่อดั่งใจ SME สินเชื่อดั่งใจนี่สมชื่อดั่งใจจริงๆนะครับเขามีให้เลือกด้วยกัน3รูปแบบครับดั่งใจอย่างแรกก็คือดั่งใจด้านดอกเบี้ยคือท่านสามารถเลือกได้ว่าต้องการดอกเบี้ยแบบคงที่หรือว่าดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดหรือว่าจะเอาดอกเบี้ยแบบลอยตัวก็ได้ก็อยู่ที่การคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจการปรับดอกเบี้ยของแต่ละแบงก์ของคุณผู้ชมเองนะครับแบบที่2ครับก็คือดั่งใจเรื่องของการผ่อนชำระว่าจะจ่ายเท่ากันตลอดระยะเวลาการกู้หรือว่าจะผ่อนชำระแบบบอลลูนก็คือผ่อนน้อยๆก่อนในช่วงแรกก็เพียงแค่ 50% ของยอดผ่อนชำระต่อเดือนเท่านั้นหลังจากนั้นก็ผ่อนมากขึ้นและก็รูปแบบสุดท้ายครับก็คือสามารถเลือกเวลาในการผ่อนได้ก็คือสามารถผ่อนชำระตามฤดูกาลได้ซึ่งสามารถเลือกผ่อนชำระได้2อัตราในแต่ละปีและก็ช่วงเวลาการชำระเงินด้วยนะครับให้ผู้ประกอบการสามารถเลือกวันผ่อนที่เหมาะสมกับธุรกิจของท่านได้จะเป็นวันที่15หรือวันที่30ของเดือนคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถไปติดต่อสาขาของธนาคารกสิกรได้เขามีวงเงินเอาไว้ 5,000 ล้านบาทภายในสิ้นปีนี้นะฮะ
แล้วก็การแถลงข่าวของเขากิ๊บเก๋มากเลยนะคุณนะคะจัดเหมือนพิธีแต่งงานอ่ะนะคะก็คือแบงก์กับ
ครับ
SME แต่งงานกันนะคะก็นี่เลยเอาสินสอดมามอบให้นะคะ
ก็ต้องครองคู่กันไปนานๆนี่แหละ
ใช่ก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะแบงก์กับธุรกิจ SME นะคะพอพูดถึงทางด้านของบริษัท SME แล้วเนี่ยอดที่จะพูดถึงบริษัทต่างๆที่ตอนนี้เนี่ยต้องมีการระดมเงินทุนกันซะหน่อยนะเพื่อที่ต้องการที่จะเสริมสภาพคล่องนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจในยูโรโซนนี่แหละค่ะเป็นปัญหาใหญ่เลยที่บรรดาภาคธุรกิจเนี่ยตอนนี้เขาก็กังวลอกกังวลใจกันนะคะว่าเอ๊ะถ้าหากมันเป็นปัญหาลุกลามมาแล้วเนี่ยแล้วก็คู่ค้าของเราที่อยู่ในยุโรปเนี่ยได้รับผลกระทบจริงๆอ่ะสภาพคล่องของเราจะทำยังไงนะคะก็เลยทำให้มีการเดินหน้าออกในส่วนของการระดมทุนผ่านหุ้นกู้ออกมานะคะและปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยทางกรรมการผู้จัดการสมาคมของตลาดตราสารหนี้ไทยคุณนิวัฒน์
ฮะ
กาญจนภูมินทร์บอกนะคะคุณผู้ชมว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นเลยครึ่งปีแรกนี้เนี่ยการออกหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้เพื่อที่จะระดมเงินทุนในตลาดตราสารหนี้เนี่ยมีถึง 250,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็ประเมินว่าครึ่งหลังของปีเนี่ยจะมีภาคเอกชนออกหุ้นกู้ต่อเนื่องอีกสักประมาณเกือบๆ 200,000 ล้านบาทก็เลยทำให้ทั้งปีนี้เนี่ยเขาคิดว่าจะมีเอกชนออกหุ้นกู้รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 350,000 ถึง 400,000 ล้านบาทนะคะก็จะสูงกว่าที่เคยคาดการไว้ก่อน หน้านี้นะคะแล้วก็สูงกว่าปีก่อนด้วยปีที่แล้วเนี่ยมีแค่ 250,000 เอง 250,000 ล้านบาทปีนี้เนี่ยเกือบจะ 400,000 ที่เขามีการตั้งเป้าไว้นะคะ ภาคเอกชนส่วนใหญ่ก็ต้องการจะระดมเงินเพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องแล้วก็เตรียมเม็ดเงินไว้รองรับเพราะไม่รู้ว่าปัญหายุโรปเนี่ยจะกระทบต่อเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญถ้าหากไปดูเรื่องของอัตราผลตอบแทน ในตลาดตราสารหนี้บ้านเราเนี่ยปรากฏว่าผลตอบแทนเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงกว่าพันธบัตรของรัฐบาลในสหรัฐแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยนะคะก็เป็นตัวจูงใจให้บรรดานักลงทุนต่างชาติหรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาเข้ามาลงทุนด้วยนะคะในฝั่งของคุณบัณฑิตนิถาวรนะคะเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพไปก่อนหน้านี้นะคะประธานกรรมการของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยเขาก็บอกเหมือนกันว่าแหมปีนี้เนี่ยเรายังเจอกับปัญหาเศรษฐกิจอีกเยอะนะคะโดยเฉพาะครึ่งปีหลังนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงมากนะคุณโมไนไม่ว่าจะเป็นความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกนะคะแล้วก็บ้านเราเนี่ยยังมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของน้ำท่วมอีกนะคะแล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศเนี่ยอันนี้เนี่ยยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดอีกนะคะคุณบัณฑิตประเมินว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะน่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังเนี่ย
อืม ครับ
นะมีโอกาสที่จะลดลงมากกว่าครึ่งปีแรกด้วยซ้ำ นะคะก็ต้องรับมือกันนะคะฟังแบบนี้แล้วดูแนวโน้มแล้วก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แหมแต่การที่เอกชนแข่งกันออกหุ้นกู้นี่คนออมนี้ได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะฮะมีทางเลือกเยอะขึ้นอย่างเมื่อเช้านี้ผมก็เห็นมีธนาคารธนชาตเขามีหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์อายุ10
ค่ะ
ปีนะฮะแล้วที่สำคัญดอกเบี้ยที่ให้เนี่ย 4.7% ต่อปีคุณธนวัลย์สูงไหม
ใช่เห็นรายละเอียดในรายการข่าวข้นด้วยเหมือนกันนะคะดอกเบี้ยสูงด้วยแล้วก็ถือว่าต้องดูเครดิตด้วยนะคะถ้าเครดิตดีก็โอเคไป
อืม ครับ นะฮะอ่ะ
นะคะผลตอบแทนดีด้วยนะคะ
อีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะครับผมพามาดูความเคลื่อนไหวของบริษัทยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งบริษัทของบ้านเรากันบ้างนะครับกับธุรกิจค้าปลีกของทางห้างเซ็นทรัลนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เซ็นทรัลเนี่ยต้องเรียกได้ว่าไม่ได้มองแค่การแข่งขันภายในประเทศแล้วครับแต่เขามองไปไกลมากกว่านั้นโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนคุณยุวดีจิราธิวัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของสรรพสินค้าเซ็นทรัลเขาบอกว่ากลุ่มเซ็นทรัลตั้งเป้าหมายภายใน5ปีนับจากนี้จะเป็นผู้นำค้าปลีกใน AEC เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รับกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับโดยวางแผนจะไปรุกธุรกิจยังภูมิภาคนี้ให้ได้3แห่งแรกๆเนี่ยรูปแบบก็คือจะไปแบบเดี่ยวๆก่อนก็คือไปตัวคนเดียวนี่แหละครับ หลังๆก็จะเริ่มไปหาพันธมิตรต่อไปซึ่งเขาบอกนะครับว่าตอนนี้คู่แข่งรายสำคัญก็คือทางด้านประเทศสิงคโปร์กับมาเลเซียโดยเฉพาะมาเลเซียเขาไปขยายตลาดแล้วทั้งในเวียดนามแล้วก็ประเทศจีนแต่เชื่อมั่นครับว่าเซ็นทรัลแข่งได้แน่นอนเพราะว่ามีการจัดอันดับมาจากการโหวตของสมาคมการค้าโลกปี 53 เขาให้ประเทศไทยโดยเซ็นทรัลเนี่ยนะครับเป็นห้างที่ดีที่สุด1ใน3ของโลกเลยนะครับ
อืม นะคะก็ต้องรองรับกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยนะคะนอกจากจะตั้งรับ
ครับ
คู่แข่งที่เข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องไปเคาะประตูแข่งกับเขาด้วย
ใช่ ไม่ใช่รับฝ่ายเดียวต้องไปลุกไปเลยนะฮะ
ค่ะมาส่งท้าย Marketing กวนกันหน่อยเป็นเรื่องของเทนนิสนะคะถ้ายังจำกันได้คุณภราดร
ครับ
ศรีชาพันธ์และอีกท่านหนึ่งโรเจอร์ เฟเดอเรอร์นะคะเป็นนักเทนนิสชื่อดังทั้งสองคนเลย
อืม
เขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยมีทัศนคติที่แตกต่างกันแตกต่างกันยังไงเกี่ยวอะไรกับ Marketing นะคะหาคำตอบกันในช่วงของ
ฮะ
Marketing กวนนะคะเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมเมื่อว่า2 วันก่อน ผมอุตส่าห์นั่งเชียร์เมอร์เล่นะครับที่ผมไม่ใช่แฟนเมอร์เล่ผมเป็นแฟนนาดาลแต่ผมไม่ชอบแนวเจ้า
โอ้นายก
ผมไม่ชอบ
อังกฤษไปนั่งดูเลยนะเมื่อคืนนี้
เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเดวิดเบคแฮมเขาบอกว่าเจ้าของเมเจอร์ก็ไปนั่งดูนะแต่เอาเป็นว่าเมื่อวานมันเป็นการเจอกันระหว่าง
ไปหมด
ตัวแทนของผู้ดีที่ไม่เคยเข้าชิงมาเท่าไหร่76 ปี กับคนที่ประดุจดังเทพบุตรเจ้าชายแห่งคอร์ตเทนนิส ฟังแล้วหมั่นไส้นิด
แต่เขาล่วงไปแล้วนะ
ๆเขาล่วงไปแล้วใช่ไหม
เขาล่วงไปแล้วเขาจริงๆนะตามสภาพเนี่ยตอนนี้ณอันดับของเขาเนี่ยเขาล่วงจาก1ลงมาอยู่3แล้ว เมื่อวานนี้การที่เขาชนะเนี่ยเขาจะสามารถดึงตัวเขาเองจาก3ขึ้นมา1อีกทีหนึ่ง
เฟเดอเรอร์เขาเหมือนคนที่ ออกบอลคลาสสิกเชิงสวยเหมือนพวกเทพบุตรนะเนาะแล้วก็หุ่นสูงมีความสง่างามเหตุเช่นนี้จึงมีตลาดของผู้หญิงเชียร์เขาเยอะ
ผมมาเชียร์อยู่คนหนึ่งอ่ะแต่มันไม่ขึ้นนะ
อาจารย์เป็นแฟนโรเจอร์เฟเดอเรอร์เหรอ
เปล่าผมเป็นแฟนภราดร
อุ้ย อันนี้มันเกี่ยวกับอะไรมากกว่าถ้าจะวิเคราะห์กันหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง attitude 2เรื่องของพฤติกรรมส่วนตัว3เรื่องของ
เกี่ยวกับความเป็นคนไทย
ยังไงอ่ะ
โอ้โหเทนนิสไทยเนี่ยนะเราไม่ต้องรอโอ้ผู้เดียวอังกฤษเรามากี่ปีนี่เรามีโอกาสทั้งชาติทั้งสักคนหนึ่งนะภราดรขึ้นไปอันดับ9แล้วบอกว่าเนี่ยทัศนคติหรือวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยนะทัศนคติของเขาเขาจะเอาต่ำ10ให้ได้แล้วเขาก็เอาได้แต่ทำไมไม่ต่อ
เกี่ยวกับคุณพ่อเขาเปล่าเพราะคุณพ่อก็
มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าผมถามว่าคุณพ่อมันอยู่ที่ตัวเขาแหละครับผมไม่เชื่อว่าคุณพ่อถ้าเกิดเป็นตัวเขาแล้วอยากชนะเขาย่อมรู้ว่าปัญหาเขาคืออะไรแล้วเขาบอกว่าคุณพ่อขอโค้ชเสริมได้ไหม
งั้นผมบอกว่า ทำไม่ได้ถึงขนาดนี้แต่ว่าผมอยู่ข้าง บอลว่าแบบอาจจะมีความสามารถจำกัดได้แค่นี้สู้ต่อไปไม่ได้
ผมไม่เชื่อเพราะว่าแฟกต์ก็คือว่าผมถามจริงๆในปีนั้นน่ะภราดรชนะโรเจอร์เฟเดอเรอร์ป่ะ
เขาชนะอังเดรียเกสซี่อยู่แมตช์นึงไม่ใช่เหรอ
ใช่แม้กระทั่งไอยาโควิชอะ ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งนะก็ชนะมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นโรเจอร์เฟเดอเรอร์เขาชนะมาแล้วชนะที่ญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นหลายเรื่องเนี่ยจะบอกว่าฝีมือใครสู้ใครไม่ได้หรอก
ฟุกเปล่า
ไม่มีฟลุกอะ
ฟุกเปล่า
ไม่มีฟลุกมันอยู่ที่ใจ
แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
มันคืออะไรทำไมมันล่วงลง เหวหน้าผาไปแบบ
ใจมันไปหาโพไซดอนที่คุณค่อยพูดอะ
นี่เอางี้เลยเหรอ
เพราะฉะนั้นผมถามคุณกลับทัศนคติคืออะไร
แล้วก็มุมมองความคิดซึ่งมีความสำคัญมากกว่าเรื่องของพฤติกรรมทางร่างกาย
ผมแปลง่ายๆเลยไหม
ผมพยายามพูดให้ยาก
ผมคุณนะไม่ง่าย
แปลว่า
คติของทัศนะ
เนี่ยฟังแล้วไม่เข้าใจคุณผู้ชมจะติบอกว่าฟังไม่เข้าใจ
เอา ง่ายๆคติของทัศนะคือคุณมองเห็นในสิ่งที่คุณอยากทำแค่ไหนแล้วคุณมีความรู้สึกอยากจะทำไอ้สิ่งนั้นแค่ไหนแค่นั้นน่ะ
อาจารย์จะบอกแล้วว่านักกีฬาเรา sportsmanship ต่างๆถ้าเกิดจะไปแข่งกับยุโรปอเมริกาก็จะชนะเขาเหรอ
ไอ้นี่นะมันรวมไปถึงกิจการนะการตลาดการจัดการทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นคุณรู้สึกไงกับสิ่งที่คุณทำอยู่คติของทัศนะ
แสดงว่านักกีฬาหรือว่าคนที่เป็นพวก
นักการจัดการนักการตลาดทั้งหมดด้วย
อาชีพ มันสามารถทำให้คนเราคิดฝันและเป็นไปได้จริงเหรอ
เอาแน่สิผมยกตัวอย่างเช่นเอาผมถามว่าเอาอย่างนี้นะสายการบินในประเทศไทยเนี่ย low cost airline ผมไม่พูดชื่อแล้วกัน CEO มาจากไหน
เดายากมากเลยนะ
บริษัทเป็น CEO บริษัทเพลงมาก่อนและอยู่ดีๆข้ามมาเป็น CEO ของบริษัททำสายการบินเนี่ย แล้วเอารอดและตอนนี้กำไรมหาศาลด้วย
งั้นผู้บริหารค่ายเพลงเก่าคลาสสิกอย่างอาจารย์ปีเตอร์กันมีไหมครับว่าปลายทางอยากจะไปบริหารพวก
คติผมไง
จะทำอะไรอ่ะ
ผมต้องการชนะความทะลึ่งของคุณนะผมต้องมาทำรายการนี้